เราวางตัวอะคริลิกไปนะทุกคน คือว่าถ้ามันยังไม่เซ็ตตัวเรายังไม่ต้องไปทำอะไรกับมันนะคะ ไม่งั้นน่ะมันก็จะเหนียวติดพู่กันนะ พอเขาเริ่มเซ็ตตัวเนี่ยออกด้านๆหน่อยนึงอ่ะเราค่อย ปั้นเขานะคะ แล้วเขาก็จะออกมาเป็นรูปเป็นร่างนะ เพราะไม่งั้นน่ะถ้ามันยังเหลวเหลวอยู่อ่ะ แล้วเราแบบไป ปั้นมันปุ๊บอ่ะ มันก็จะติดพู่กันนะคะ แล้วดูวิธีการใช้เนี่ยพู่กันของส้มเนี่ย ก็คือแบบส้มจะจุ่มตลอด แล้วก็พยายามทำให้พู่กันนะคะ มีน้ำยาอยู่ตลอด แล้วมันก็จะสามารถแบบมา คอนโทรลตัว ผงอะค่ะ ตรงนี้ได้ที่ว่ามันยังไม่แห้งอะนะ แล้วก็ ถ้าเราพู่กันเรามีน้ำยาแบบยังอุ้มน้ำยาอยู่เงี้ยค่ะ เวลาปั้นอะมันก็จะไม่ติดพู่กัน นี่ เห็นไหมคะ คือรอให้มันแบบเนี่ย มันจะเป็นด้านๆก่อน เห็นไหม ถ้าเกิดว่ามันยังเหลวอยู่อ่ะ อย่าเพิ่งไปทำอะไรกับมัน คือว่าเรา ต้องใจเย็นนะคะ อย่าใจร้อนกับมันเนาะ อันนี้ส้มก็จะทำสตรอเบอรี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นไม้จิ้มฟันนะคะ สาเหตุที่จุ่มลงไปในน้ำยาเนี่ย ก็เพื่อไม่ให้มันติดนั่นเองนะ ก็เหมือนกับการที่พู่กันเราอะค่ะ มันมีน้ำยาอยู่ตลอดน่ะ ประมาณนั้น มันก็จะไม่ติด ตัวผง อันเนี้ยถ้าสมมุติว่าใครอยากจะทำให้นูนขึ้นมากว่านี้ก็ได้นะคะ เราใส่ลงไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ เราทำผงใส่ลงไปอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าอันเนี้ยส้มทำเป็นแบนๆไปแล้วไง มันก็จะได้เหมือนกับ ตัวอย่างที่ส้มเพิ่งทำไปให้ดูนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวจะทำแบบให้มันนูนกว่านี้ให้ดูเนาะ เอาสีเดิมเลย เนี่ยค่ะ ตักมาปุ๊บ เราก็รอสักแป๊บหนึ่ง ให้ตัวผงกับน้ำยาเนี่ย เขาเซ็ตตัวเข้าหากัน มันก็จะเป็นเงาเงาแบบนี้เห็นปะ อ่ะ ทีนี้เรายังไม่ต้องไปทำอะไรกับมันนะ เรารอเขานิดนึง เราก็มาเช็ดพู่กันนะคะ เช็ดพู่กันทุกครั้งก่อนที่เราจะ ปั้นเนาะ แต่พอเขาเริ่มเซ็ตตัวปุ๊บ เราก็ค่อยๆ มา คอนโทรล เห็นไหม นะ บางครั้งมันก็ไม่ค่อยโฟกัสเลยแฮะ เห็นไหม นะคะ นี่มันจะขึ้นด้านแล้วเห็นไหม พอมันขึ้นด้านปุ๊บ เรา สามารถจุ่มน้ำยาแล้วก็ เกลี่ยมันนะคะ ให้มันเป็น ตามแบบฉบับที่เราต้องการเนาะ ส่วนถ้าอยากทำให้หนากว่านี้ ก็จุ่มอีกหนึ่งก้อนแล้วก็วางโปะลงไปนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะแผ่ออกมา กำลังงงว่าทำไมมันไม่ค่อยแบบ โฟกัสเลย นะคะ เนี่ย ถ้าเราอยากทำให้มันนูน เนี่ย ก็จุ่มอีกหนึ่งก้อน นะคะ แล้วก็เอาน้ำยาเนี่ย หล่อเข้าไป นี่ก็จะได้เป็นแบบ นูนๆอย่างนี้แหละ เห็นปะ แล้วก็อย่าเพิ่งไปเกลี่ยอะไรเขานะคะ พอเราวางไปปุ๊บอะ เดี๋ยวมันจะติดพู่กันนะ รอให้เขาแบบเซ็ตตัวก่อนสักแป๊บหนึ่ง นี่ นะคะ สำหรับใครที่ชอบแบบนูนๆเนาะ ทำตุ๊กตา ทำอะไรแบบเนี้ย ที่ เอ้ย แบนแล้ว เอ้ย ไม่ชอบอะ อยากได้แบบนูนๆ แล้วใช้เทคนิคนี้ได้เลย ก็คือเราทำฐานลงไปก่อนนะคะ แล้วก็ ไม่ต้องไปแบบมือหนักอะไรกับเขามาก แล้วก็มันเป็นงานอาร์ตนะคะ แบบคือไม่ต้องคิดเยอะอะ พวกงานปั้นที่เป็นการ์ตูนอะไรแบบนี้ค่ะ แบบมันจะไม่ original แน่นอน เวลาที่เราทำ แบบ สไตล์ใครสไตล์มันอะในความคิดส้มนะ แต่คือส้มอะไม่ค่อยเก่งไอ้พวกศิลปะอะไรน่ารักมุ้งมิ้งอย่างนี้หรอก คือแต่เราไม่รู้ว่าเทคนิคอะเขาทำกันยังไงนะ แต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นเหมือนแบบ ส้มอะปั้นพวกดอกไม้ปั้นอะไรอย่างงี้ใช่ปะส้มก็เอามาทำในส่วนที่แบบของส้มอะก็คือเหมือนแบบเหมือนเพื่อนสอนเพื่อนอะคือทำให้ดูเหมือนกับแบบว่าฉันทำยังไงเธอก็ทำแบบนั้นอะประมาณเนี้ย <laughs> แล้วก็ เดี๋ยวเราจะใช้เบอร์9นะคะ ในการทำ จุก เนี่ยเราจุ่มมาปุ๊บ ระวัง เห็นไหมคะ ถ้าผงเขายังไม่เข้ากัน เราก็แตะ ให้มันเข้าไปกับน้ำยา มันก็จะขึ้นเป็นแบบเงาเงาปุ๊บ เรารอแป๊บนึง อ่ะ เราลาก นะคะ คือพยายามทำตัว พู่กัน เอ้ย ไม่ใช่พยายาม เขาเรียกว่าไงอ่ะ เราต้องฝึกจุ่มน้ำยากับตัวผงอะค่ะ ให้ได้แบบเป็นเม็ดเป็นก้อนก่อนที่แบบไม่เหลวเกินไป แล้วก็ ไม่แข็งเกินไปนะคะ คือเหมือนแบบต้องฝึกตรงนั้นให้ได้ก่อนอะพอเราเข้าใจปุ๊บอะเนี่ยเวลาเราทำอะวางไปปุ๊บอะมันก็ไม่ไหลอะทุกคน แล้วมันก็แบบไม่ได้แห้งเลย ประมาณเนี้ย คือเหมือนพอเราแบบรู้ปริมาณที่เวลาเราจุ่มน้ำยาแค่ไหน แล้วเราไปจุ่มผงแค่ไหนอ่ะ ประมาณเนี้ย คือส้มอ่ะไม่ได้เปิดรับแบบสอนใครเลย เพราะว่าส้มอ่ะพูดไม่เก่งนะคะ แล้วก็มันมี โรคประจำตัวบางอย่างที่แบบเราอ่ะไม่สามารถเจอกับคนภายนอกหรือคนแปลกหน้าเยอะๆได้ คือตอนนี้ส้มเพิ่งมาเป็นเมื่อประมาณแบบ ปีก่อน ประมาณเนี้ยที่แบบ ไม่ชอบออกไปเจอสังคม ไม่ชอบออก ยังไม่สามารถเจอคนอื่นๆได้ประมาณเนี้ย คิดว่าแบบ มันตื่นเต้นอ่ะ มันเป็นอะไรที่ตื่นเต้นเราแบบเรายังทำไม่ได้อย่างเงี้ย ส้มก็เลยแบบรู้สึกว่าส้มยังไม่พร้อมที่จะแบบเปิดสอนหรือว่ารับสอนใครอะไรประมาณเนี้ย เราก็ขี้เขินอะไรขี้อายด้วย กลายเป็นแบบว่า เอ้ย ความมั่นใจเรามันหายแล้วแบบบางทีอ่ะ เหมือนแบบ passion ในชีวิตอะหายไป คือแต่ก่อนอะอยากสอนทำเล็บมากเลยนะ แล้วแบบเราก็ชอบไปเรียนทำเล็บที่นู่นที่นี่ที่นั่นมากเลย แต่พอมาหลังๆแล้วแบบมันกลายเป็นเหมือนแบบ สังคมมันเปลี่ยนมั้ง แล้วเราอยู่ตัวคนเดียวเยอะอะไรเงี้ย มันก็เลยทำให้เราเป็นแบบ ไม่มั่นใจในตัวเอง ขี้อาย แล้วก็คือส้มอะ ใช้ชีวิตแบบเป็นลูกจ้าง ส้มก็เป็นใช่ปะ เป็นเจ้าของธุรกิจส้มก็เคยเป็นอย่างเงี้ย แล้วก็มาได้ทำแบบเป็นแม่ค้าอย่างเงี้ย ส้มก็ชอบ แล้วส้มก็เลยชอบแบบชีวิตที่เป็นแม่ค้าแบบเนี้ยมากกว่าที่แบบไม่ต้อง รองรับ อารมณ์ใครหรือว่าแบบคือเราไม่รู้ว่าใครคิดยังไงกับเราบ้างอะไรเงี้ย กลายเป็นคนแบบขี้อาย แล้วก็ เหมือนปิดกั้นตัวเองนิดนึง นี่นะคะ แต่ก็ไม่ได้หยิ่งนะ ไม่ได้หยิ่งที่แบบว่า เอ้ย จะเก็บความแบบ อันนี้ไว้คนเดียวไม่สอนใครแบบไม่ใช่แบบนั้นอะแต่แบบเหมือนเป็นโรคบางอย่างที่แบบเรายังไม่กล้า ออกไปจากคอมฟอร์ตโซนประมาณเนี้ย ก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน เนี่ยนะคะ เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นเบอร์ 28 นะคะ แล้วก็เบอร์ 9 นะ อุ๊ย จุกหาย ไม่รู้ว่าทันหรือเปล่านะ จิ้มไปอีกทีนึง ไม่ทันแล้ว น้องแข็งแล้วล่ะ ไม่เป็นไร นะคะ อันนี้ก็คือเราใส่ จุกมันข้างบนแล้ว เราก็จะ ใส่แบบ ก้านตรงนี้นิดนึง เนี่ย เวลาจุ่มมานะคะ ให้มันเป็นเงาเงาก่อนนะ แต่ถ้ามันยังเป็นผงแป้งแบบติดๆอย่างเงี้ย ก็คือยังไม่ได้นะคะ เวลาที่ทำแล้วงานมันจะไม่ออกมาเนียนอ่ะ มันจะยังไม่สวยนะ ก็คือเหมือนแบบ คนที่เป็นมือใหม่อะค่ะ ก็ส้มก็จะมีขนาด 5 กรัม 60 บาทนะคะ ที่แล้วก็ 12 สี 600 เนาะ เอาไว้เหมือนทดลองได้ แต่ว่าส้มไม่สามารถบอกได้ว่า 5 กรัมนั้นน่ะ ของแต่ละคนเนี่ยสามารถปั้นได้มากหรือว่าน้อยแค่ไหน เพราะว่าบางคนเนี่ยก็ใช้แล้วก็แบบเฮ้ย พอปั้นมาแล้วก็แบบเฮ้ย มันยังไม่ได้สัดส่วนเลยอ่ะทิ้งอย่างเงี้ย แต่เหมือนส้มเนี่ยใช้แล้วส้มก็ปั้น ส้มก็ปั้นเลยอย่างเงี้ย แต่ส้มไม่ได้ทิ้งมันตรงนั้นน่ะ ส้มก็จะใช้ได้เยอะกว่า 5 กรัม ของคนที่เพิ่งเริ่มต้นใหม่ นะ ที่แบบ เวลาแบบลูกค้าถามมาอะไรอย่างเงี้ย ส้มก็เลยอยากให้เข้าใจตรงนี้นะคะ คือแบบยังไม่สามารถบอกได้ว่า 5 กรัมเนี่ยของแต่ละคนปั้นได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ ก็อยู่ที่การฝึกฝนเนาะ เดี๋ยวพอเราทำคล่องๆไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ไม่ต้องปั้นทิ้งแล้ว เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องแบบ ฝึกทดลองอะไรมากมายนะคะ นี่ ต่อไป นะคะ แล้วก็จะมี ดอกไม้ที่เป็นกลีบๆแบบนี้นะคะ สีขาวนั่นเอง สีขาวก็ มีขายนะคะ มีขายเหมือนกัน อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำ ก็ขอกลับหัวกลับหางแบบนี้นะคะ เพราะไม่งั้นเนี่ยมันจะติด ขาตั้งกล้องที่ถ่ายวิดีโออยู่นะคะ แต่เวลาที่เราทำให้ลูกค้าเนี่ยก็สามารถหมุนมุมมือได้ตลอดเวลานะคะ แล้วก็พู่กันตัวนี้นะคะ เป็นพู่กันตัวใหม่นะคะของส้มเลย แล้วก็ ขนนะคะ เป็นขนสัตว์แท้การันตีแบบ 100% เลยใช้แบบว่า นุ่มเหมือนเดิม เหมือนแบบเดิมๆเลยนะคะ แต่ตัวนี้เราทำมาแบบมีปลอกปิดนะคะ เป็นมีฝาปิด ที่หลังใช้เสร็จนะคะ เราก็ปิดฝาเก็บได้เลยนะคะ สวยงามแบบนี้เลย สีม่วงนะคะ สีม่วงอมคลามๆหน่อยๆ แล้วก็ สีขาวมา ถ้าเราจุ่มเนี่ย จุ่มเม็ดเล็กๆกันนะคะ เราตั้ง ตัว อุ๊ย เล็บเดี๋ยวนะ อย่าสังเกตเล็บส้มนะ เพราะว่ามันพังไปหมดแล้ว เพราะว่าส้มอะ ย้อมผม แล้วมันก็ <laughs> เลอะสีย้อมผม โอเค เรามาฟังกันต่อ เวลาที่เรา จุ่มผงอะค่ะ แต่ละขนาดเนี่ยนะ ให้เราแบบเอียงพู่กันนะคะ เวลาที่เราจุ่มเราอยากได้ขนาดเล็กให้เราเอียงพู่กันขึ้นตรงๆ เป็นแนวแบบนี้ แต่เมื่อไหร่ที่เราอยากให้มันใหญ่ขึ้นมาเนี่ย ให้เราเอียงพู่กันแบบนี้เห็นไหมคะ องศาของการจุ่มน้ำยาค่ะ มันจะ การอมน้ำยาเนี่ยมันจะแตกต่างกัน เห็นไหมอันนี้มันเล็ก เอาใหญ่หน่อย จุ่ม แล้วก็ เอียงนิดนึง เนี่ย ก็จะได้เม็ดใหญ่ขึ้นนะคะ เอียงองศามือ แล้วก็ พยายาม จุ่มขึ้นมาให้มันได้เป็นแบบ ตัวผงแป้งแบบนี้นะคะ อย่าให้มันเป็นผงแบบติดขึ้นมานะ เพราะว่าไม่งั้นอะเวลาที่เราปั้นนะคะ มันจะเป็นแบบ มันจะไม่สวยแล้วมันก็จะไม่เรียบเนียน แบบว่าฟังส้มอาจจะต้องแบบใช้สมาธินิดนึง เพราะว่าส้มแบบพูดไม่เก่งเลยทุกคน แล้วแบบสอนใครแบบไม่เก่งจริงๆอะแต่คือเราอะสอนแบบเราบอกได้นะ นั่นคือมานั่งเรียนกับส้มคงแบบ ขำอะเพราะส้มคงจะตื่นเต้นมากอะ ก็จะได้ยินเสียงแบบพู่กัน ตีกับไฟ กับกล้อง นะคะ พยายามแบบ ส่องให้แบบให้มันชัดที่สุดให้มันเห็นชัดที่สุด นะ เห็นไหมคะว่า เวลาที่ส้ม วางพู่กันนะคะ ก็คือเราอยากให้กลีบอะค่ะ ตรงขอบบริเวณขอบนูนใช่ไหม เราก็ให้ใช้แบบให้ใช้ ส่วนที่มันเป็น แหลมๆอะค่ะ แต่เมื่อไหร่ที่เราทำดอกไม้ที่มันแบบ กลีบแบนอะเหมือนดอกสำเร็จอะไรเงี้ย ให้เราใช้ด้านเนี้ย ด้านแบนเห็นปะ แต่พอเราพลิกปุ๊บ อันเนี้ยก็คือด้านแหลม ด้านแหลมก็คือใช้ทำตรงเนี้ยแหละ นะ ลองทำดู ลองหมุนหมุนดูนะคะ เราก็เดี๋ยวจะเข้าใจ <laughs> ในสิ่งที่ส้มบอกนะคะ อ่ะ โฟกัสสิ เห็นไหม ตักมาปุ๊บ หมดแต่เมาส์ อ่ะ วางไปเลย นะคะ ใช้ด้านแหลมๆเนี่ย กดลงไป นะคะ แล้วก็ อีกกีบหนึ่ง ตามความต้องการของเราเลยนะ ว่าเราอยากจะให้มันอยู่ในแบบลักษณะไหนนะคะ นี่นะ อันนี้ก็จะเกยสตรอเบอรี่ขึ้นมานิดนึง อุ้ย รำคาญที่มันแบบ ทำไมมันไม่โฟกัส คือกลัวแบบทุกคนดูเราจะรู้สึกแบบว่ามึนหัวไง เพราะว่าส้มก็เป็นเวลาที่แบบไปดูวิดีโอแล้วมันแบบ เดี๋ยวก็โฟกัส แล้วก็เดี๋ยวก็ไม่โฟกัสอะไรแบบเนี้ย มันหงุดหงิดอะ แต่เราสั่งมันไม่ได้ <laughs> นะคะ เห็นไหม เราจะได้เป็นกลีบๆแบบนี้แล้วเนาะ แต่ถ้าใครชอบแบบว่าแบนๆนะคะ ก็ใช้ด้านที่แบนด้านนี้ แต่ใครชอบนูนๆให้ใช้ด้านแหลมด้านนี้นะ โอเคเนาะ เข้าใจตรงกัน นะคะ ต่อมา แล้วแต่สไตล์แล้วแต่ชอบเลยนะคะ ว่าชอบแบบนูนแค่ไหน ชอบหนาแค่ไหนยังไงนะคะ แล้วก็โมโนเมอร์จะเข้าในอีกประมาณ2วันนี้แล้วนะคะ ข่าวดีทุกคน เพราะว่า หมดมานานมากนะ แล้วก็ลูกค้าสั่งจองขวดใหญ่เยอะมากเลย ยังไงส้มก็ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่แบบใช้แล้วชอบนะคะ เพราะว่าบางคนก็นำไปต่อเล็บนะคะ แล้วก็บางคนก็นำไปสอนนักเรียนนะคะ นี้ แต่ว่าศักยภาพส้มตอนนี้คือแบบสอนใครไม่ได้จริงๆ <laughs> แล้วก็อุปกรณ์ทุกอย่างที่ส้มแบบเคยเปิดร้านมา ส้มก็เซ้งให้เพื่อนๆไปหมดแล้ว แล้วก็ขายไปหมดแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เลยแบบทั้งตัวนี่ไม่เหลืออะไรที่เปิดร้านได้อีกทีหนึ่งแล้วนะคะ แต่ก็ไม่รู้แบบอนาคตว่าเราจะแบบมีแผนที่จะทำอะไรต่อไปเนาะ เหมือนแบบชีวิตส้มอะคือแบบ เดี๋ยวก็ผุบผุบโผล่โผล่เดี๋ยวก็แบบเอ๊ะเดี๋ยวก็ไปเป็นลูกจ้างแล้วก็เอ๊ะเดี๋ยวก็เปิดทำเองอะไรอย่างเงี้ยทำนู่นทำนี่บางทีทำตัวว่างก็แบบไปเรียนอย่างเงี้ยเหมือนแบบ ไม่มีธุรกิจหรอไม่มีอะไรทำหรออะไรประมาณนั้น <laughs> เป็นคนแบบไม่ชอบอยู่เฉยๆนะคะแต่ว่า เราหมดไฟเมื่อประมาณแบบ ไม่นานมานี้นะคะอยู่ๆก็แบบเอ๊ะ อยากเป็นแม่ค้าชอบอะไรแบบนี้มากกว่า เขินอะเขิน กับการอยู่กับคนหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบไม่ชอบออกไปไหนทุกวันนี้อยู่แต่ห้องเงี้ย นี่ แล้วก็เดี๋ยวแบบ ส้ม ดีขึ้นนะคะส้มก็จะ พยายามมาทำคลิปให้เยอะๆบางทีแบบ เหมือนมันต้องใช้อารมณ์อะของพวกเนี้ยบางทีก็เราก็รู้สึกดาวโดยที่แบบเราไม่เข้าใจว่าเอ้ยสุขภาพเราเป็นอะไรประมาณเนี้ย นี่ นะคะ รอเขานะคะ เห็นไหมว่าเวลาส้มวางไปปุ๊บอะส้มจะยังไม่ไปยุ่งกับมันนะ แล้วส้มก็จะรอนิดนึงแล้วส้มก็จะเช็ดพู่กันแล้วจุ่มน้ำยาใหม่แล้วส้มก็ถึงจะ ค่อย ปั้นนะคะ อันนี้ แล้วเราก็จะใส่สีเหลืองนะคะโอ้น้ำยามันก็จะหมด น้ำยาที่เรามีอยู่น้อยนิดของเรานั้น ลูกค้าก็แบบว่า มีอีกไหมแบ่งมาให้ใช้ก่อนไม่มีแล้วค่ะลูกค้าค่ะ ไม่มีพอขายจริงๆ นี่ อีก2วันนะรอเลย นะคะ เนี่ยให้มันเป็นเงาเงาแบบนี้ก่อนนะ อ้ายแบตจะหมดจะพึ่ง แป๊บนึงทุกคน ดับแล้วแบบ คลิปที่เราแบบอุตส่าห์ถ่ายเรามาหายหมด นะ นะคะ นี่ เห็นไหมให้มันเป็นก้อนแบบว่า เป็นเงาเงาแบบนี้ก่อน ถ้าตักมาแล้วมันเป็นผงแป้งอ่ะ ไม่ได้นะครับ อันนั้นมันทำแล้วมันจะไม่สวย แต่ถามว่าเอามาวางปุ๊บ แล้วมันยังเป็นผงแป้งอยู่บางจุดเนี่ย ให้เราใช้ พู่กันจุ่มน้ำยาใหม่แล้วก็ไปแตะเขานะคะ เขาก็จะวืบเข้าหากันนะ แต่ว่า ทริคที่ดีที่สุดแล้วก็แก้ไข ง่ายที่สุดเลยก็คือการจุ่มแบบครั้งเดียวให้มันสามารถใช้งานได้เลยนะ ประมาณนี้ <laughs> รำคาญแบบว่าตัวเองมากเลย <laughs> คือแบบมือนี่แบบเป็นระวิง โอเคค่ะทุกคน นี่ก็คือผลงานของเราเมื่อกี้นะคะ จ้าดาน นี่ เอ้ย เช็ดหน่อย เมื่อกี้มันกระเด็นลงไปข้างล่าง <laughs> เลอะ โอเค เล็บส้มอ่ะ มันเป็นสีแบบม่วงๆไปแล้ว เพราะว่าส้มแบบโกกผมทับแบบไปปลายน้ำยาม่วงอ่ะ เพื่อที่ให้แบบสีผมมันยังอยู่อะไรเงี้ย มันก็เลยแบบ เลอะ นี่นะคะ เสร็จแล้ว จริงๆแบบทัก inbox มาได้นะคะ นี่ เข้ามาแบบ ถามได้เลยนะ ตรงไหนแบบไม่เข้าใจนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่ดูคลิปวิดีโอนะ แชร์ไว้ก็ได้นะคะ แชร์ไว้แบบว่า เอาไว้ดู เอาไว้แบบว่า เอาไว้ฝึกอะไรอย่างเงี้ยนะ ไปแล้ว เดี๋ยวเขามาสอนใหม่นะ